ขอต้อนรับทุกคนสู่รายการ Rockstar Gamer นะครับ นี่คือรายการแคสเกมรายการใหม่ใหม่นะ เอ้ยไม่ใหม่ล่าสุด เดี๋ยวก็มีมาใหม่ ไม่เอาใหม่ล่าสุดกัน อันนี้คลิปเกมแรกที่ผมจะมาแคสก็คือ Need for Speed Most Wanted เกมเก่า แต่สนุกมัน ชัวร์รับรองแน่ใจ 100% อันนี้มาเริ่มเล่นกันใหม่นะครับ ผมจะ อุ้ย เสียงดังมาจากไหนวะ แป๊บนึงนะครับ
Spring and show rhythm with the distorted guitar string. Who am I? Russian roulette, Kumite, pushing it back, hotter than Quebec in July. Area 51, stereo Bob Gun live. Here we go, SOB drop some for the kids in the hall with the new block tape.
กด
Blast from both angles, a boondock saint. So get up, get up, and let the sound hit ya. Snap this audio style picture.
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงเกิดผิดพลาดทางเทคนิค
On now, making it bump loud, shaking the buck wild, breaking the punk style, faking the funk pow, dark, watch the prompt, what now? Watch the battleship get sunk down. Click, click, pow, nah, down, what? Just what I thought was up now. Click, click, pow, nah, down, what? Just what I thought was up now. I'm like,
โอเค มาคืนพื้นที่เสียงกันหน่อยนะ แม่งดังชิบหายอ่ะ โอ้ย
Yo, what kind of stuff is he drawing? Really, your style really beyond. Come on, punk, shove off. You really gotta be gone. Ripped out of your brain, tripped over your lip. This SOB gang once.
เกือบผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับเมื่อกี้ โอ้เอ้ย เกือบมึงไม่ได้แอมกูครั้งที่สองหรอกอ่ะครับ เรามาเริ่มเล่นกันใหม่แต่แรกเลยนะครับ โอเค ไป อ่ะ อธิบายไปยังวะ โอ้ยังไม่อธิบายนะฮะ เฮ้ย หรือว่าอธิบายวะ เออ ช่างแม่ง เล่นเถอะ เออ โอเค รอโหลดก่อน อันนี้ มันจะยังไงอะ เออ อันนี้ก่อนเกิดเรื่อง ก่อนเกิดเรื่อง หรือว่าหลังวะ เออ ช่างแม่ง รู้แต่ว่ากูเล่นได้อะ ของเรา ตอนนี้เราแข่งรถมาแตงที่มีรถตำรวจไล่อยู่นะครับ เฮ้ย หรือว่าเราโดนไล่วะ ไล่แม่งทั้งสองเลย ช่างหัว สับสนจริงๆกู ช่างแม่ง อันนี้ ไม่ได้สนใจในเรื่อง สนใจเกม แข่งรถ เฮ้ย แข่งเร็ว แข่ง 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 อยากแข่งเว้ย อย่าบอกว่าเสียงดังเกินไปอีกนะ โอ้ เสียงดังเกินไปอีก โอ้ไม่เล่นแม่งแล้ว อ่ะเราได้เล่นแล้ว ไป ไปกันเลย <coughs> ไอ ไปกันเลย ไม่ได้แอมกล็อก คิดเหรอว่าจะมาแอมคนอย่างข้าพเจ้าได้ นี่ เฮ้ยไม่ได้แอมสันหรอก อุ้ยให้ตายก็ไม่ได้แอม โอ้ยสัตว์แม่งเอ้ยเกิดผิด ช่างแม่ง ใครทักสกายวะ อย่าเพิ่งทักดี โอ้แม่งทักป๊อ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 กอยู่ ตัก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 อยู่ โอ้ รู้ไหมเขาก็เล่นกันอยู่ แม่ง ไป เหลือในตัดไว้นิดหน่อย ไม่ได้ดูในตัด ลืมดูทาง อันนี้เราต้องชนะ แพ้ไม่ได้ครับอันนี้ ไปอุ้ย แม่งอย่าขวางทาง คนเขาจะซิ่ง อุ้ย เฮียนี่แซงกูได้ไง ไม่ เฮียนี่ไปไหนเร็วจังวะ เร็วรีบไป <coughs> เป็นหวัดครับ โอ้ย ช่วงนี้เป็นหวัดนะครับ เสียงผมมีคนว่าเสียงผมเหมือนตุ๊ดอะ โอ้ยอย่างนี้เล่นอย่างนี้ผมก็เซ็งสิครับ เฮ้ยว่ากูเหมือนตุ๊ด เฮ้ยมันแซงกูไปได้ไอ้ฮานี่ โอ้ยโอ้ย restart ใหม่ ไม่ไหวไม่ไหวแพ้แพ้แพ้ อ๋อเริ่มใหม่ครับ ขออภัยที่กากนะครับ ข้ามมา อ้าวโอ้นึกว่ามีคนมาบ้าน ตกใจหมดเลย ไปแบบ ครั้งนี้อย่าให้แพ้ไม่เหลือในตัดให้มึงแล้วโอ้กูไม่เหลือในตัดไว้สู้มึงแล้ว กดค้างไว้แม่งเลย เอ้ยนี่กดค้าง ไอ้เชี่ย นี่เป็นไงสเต็ปเทพ โชว์สเต็ปเทพหน่อยน้อง แข่งกับพี่มันเร็วไป10 ปี <laughs> พอแซงได้ก็โมงี้แหละ แล้วพอแม่งถูกแซงก็เอ้ยพี่ทำไมเก่งจังอะอย่างนี้ประจำ รู้ ผมรู้พวกคุณก็เป็น อย่ามาตอแหลว่าไม่เคยเป็น แม่งเป็นกันทุกคนแหละ ในพวกที่มาด่านะเดี๋ยวให้รู้นะว่าใครด่านะ ดีบโอ้ยดีไม่ทัน เนี่ยตรงนี้แหละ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  จะตายเพราะมันตรงนี้แหละ ตลอดแหละตรงนี้นี่ อุ้ย นี่เป็นไงชนะแล้วเว้ย คือฮ่าฮ่า เฮ้ยว้าไม่ดีแล้วเสือกว้าอีกกู เฮ้ยไม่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  ไม่ restart อ๋อแข่ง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  ทางเดียวอีกแล้วไป อ้าวกดผิด เฮ้ยไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นแข่งเราแข่งเราไม่เล่นเรามาแข่ง โอ้ย โอ้ชิบหาย ไอ้ตำรวจสองสีเอ้ย ไอ้สีทอง ไอ้ดอกส้ม โอ้ไม่มีอะไรแต่ด่าเป็นคนด่าคนไม่เก่ง ไม่ใช่คนชอบพูด ลงมือเลย ตืดตืดตืดโอ้ยดีปื๊ดนี่เฮียชน นี่ ชัยชนะอยู่แค่เอื้อม เพียงแค่เรากล้า เพียงแค่คุณกล้าทำเราก็กล้าให้ ไปกันเลย หนีตำรวจครับหนีตำรวจตำรวจกากไม่ได้แดมกูหรอก โถ่เอ้ยเฮียนาน เฮ้ยรถนี้เท่ว่ะ เมื่อกี้ใครสังเกตว่ามันจะมีไอ้ท่ออยู่ข้างๆผมเพิ่งรู้นะเนี่ย อ้าวหนีตำรวจได้แล้ว ตำรวจกอก ไป อุ้ยสัตว์ อุ้ยตืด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  โอ๊ตโอ๊ต โอ้ โอ้ยไข่ฉัน2 วันก่อนที่ตึกอะไรสักอย่าง เอ้ยอาโกเลเตอร์ก่อนอะถูกแล้ว
Well, look what the underground let
เวลดีอะไรไม่รู้
you do in the daylight.
ถ้ามึงมีซับให้กูจะขอบคุณมึงมากเลย ไปกันอันนี้แข่งกี่รอบ2รอบเหรอ ไป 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 ยัง ไป อู้ตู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 นะไม่ได้ดีฟไม่ได้ดีฟ อีหาไม่ได้ดีฟก็เป็นอย่างเงี้ย นานกูว่าแล้วกูต้องถูกแซง ตลอดเลยทำไมวะ ก็ไม่ได้ดีฟนะอุ้ย แม่งแพ้แล้ว restart restart เฮ้ยไม่อยากดูไม่อยากดูกูอยากอ๋อกดผิด อันนี้ joker นี่ผมสร้างไว้เล่นโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย เฮ้ย แนะนำชื่อตัวเองยังวะ เฮ้ยกูลืมแนะนำชื่อตัวเองไม่จะครึ่งคลิปแล้วเฮ้ยหรือว่าเลยแล้วเนี่ยเออช่างแม่ง เอา ชื่อใน YouTube ผมชื่อ Jokerdarkrock นะครับ ว้ายชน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 โอ้ โค้งนี้ทำกูหวาดเสียวมาก นี่ Jokerdarkrock นะครับ ขอฝากชื่อนี้ไว้ในใจทุกคนด้วย แม่ง โอ้ตายตายตายกู ไม่ไหวไม่ไหว เยี่ย มา ฝากชื่อ Jokerdarkrock ไว้ในใจทุกผู้ทุกนามด้วยนะครับ ครับไป เชี่ยเชี่ยอย่าขวางทาง ไม่รู้เหรอว่าเขาแข่งกันอยู่ โอ้ย my ball โอ้ยแม่ง เชี่ยอีกตาหนึ่งไม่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  มันจะแซงกูมาได้แล้ว ไม่ไม่ไม่ เหี้ยนั่นไง มึงเอาจนได้ นั่นไม่ได้แอมกูล็อก K9 กูขอยอมรับในความพยายามของมึงแต่มึงไม่ได้แอมกูหรอก กูว่าแล้วแม่งต้องติดตรงนี้ เดี๋ยวกูก็แพ้เชื่อไหมล่ะ แพ้ชัวร์ๆแพ้แน่ๆ นาน ขนาดกูไม่ต้องประสงค์จะดีฟเลย พระเจ้าโจ๊กช่วยกูด้วย พระเจ้าโจ๊กข้าขอวิงวอนต่อท่าน ถ้าท่าน ทำให้ข้าชนะในตอนนี้ ข้าจะดีฟให้ท่านดู10รอบ ท่านจะดีฟให้ท่านดู10รอบเลย ท่านแค่ท่านทำให้ท่านชนะถ้าท่านทำแค่ทำให้ข้าชนะ ท่านจะได้แชมป์ว่าวไป1กระสอบไปเลยทีเดียวเชียว ขอบคุณมากครับพระเจ้าโจ๊ก ขอบคุณท่านจริงๆครับพระเจ้าโจ๊กข้าจะแถมแชมป์ว่าวให้ท่านเลย อ้าวไม่ restart ครับ กดผิด ได้แล้ว
Good run. I like your style.
Good run.
Just make sure you watch your back with these guys, all right? See you around.
Alright. โอเค นี่แหละ
What's up, Odie?
มาสแตงคันนี้แหละ
I'm glad you're putting it down out there on the
ดู สภาพรถเรา โอ้โห
because I can't stand
ดูสภาพรถเรากับรถมัน เราเพิ่งผ่านศึกมา
What? Didn't anybody tell you? You gotta put your
ต่อยกับกูเลยไหม ลงมาต่อยกับกูไหมหาเรื่องน้ำเสียงอย่างนี้ มันลงมาต่อยกับกูเลยไหม
Do it. I'll be waiting.
มึงพูดอย่างนี้มึงมาต่อยกับกูเลยไหม เอาไหม แข่งกับกูเลย ไม่ต่อยกันวะ ดูกาก โอ้ยน้ำลายไหล โอ้ยน้ำลายกระเด็น ตึ๊ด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 เล่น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  ตึ๊ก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  อันนี้เป็นอ๋อ เฮ้ย โอ้แม่งเลี้ยวผิด โอ้เลี้ยวผิดไม่น่าเลยกู เฮ้ย ตอนนี้ อันนี้ผมโม้กับเพื่อนไว้นะครับว่าผมจะทำรายการแคสเกม แต่ว่าเพื่อนบอกว่าถ้าได้ไลค์เกิน10ในคลิปแรก เพื่อนมันให้ผมเตะเลย อยากเตะมันจริงๆนะ เอ้ยหานี่ โอ้ย ไอ้สัตว์เหี้ยเร็วเกิน นาน และแม่งก็ไม่ไปจับมัน ไปจับมันตี จับกูทำไม มันนำตัว แม่งแล้วก็มาจับกู ทำอย่างนั้นแหละ เจ้าที่ตำรวจ ท่านต้อง ช่วยพระเอก และท่านจะกลายเป็นพวกของพระเอก และท่านก็ช่างหัวกลายเป็นพวกพระเอกอะกลายเป็นคนดีอะครับ โอเคครับ ท่านแค่ท่านช่วยผมท่านจะได้แชมป์ว่าวไป1กระสอบทันที เฮีย 44% แล้วไอ้ห่า มันครึ่งทางแล้วนะเนี่ย 47 แล้ว แค่ท่านช่วยผม พระเจ้าโจ๊กจะประทานพรให้แก่ท่าน และท่านจะได้แชมป์ว่าวไปคนละ1กระสอบเลย อย่างนั้นแหละครับคุณตำรวจ แล้วพระเจ้าโจ๊กเอาใจช่วยผมอยู่ ผมรู้ภายในจิตใจของผม นี่นะนะนะนี่จะแซงเหรอจะแซงเหรอจะแซงเหรอ ไม่แซงหรอกเว้ย น่ากากครับ กากครับ ไม่มีทางได้แอมผมหรอกครับ ไม่มีทางได้แอมผมบอกแล้ว นี่แหละครับ ข้อหาที่มาแส่หาเรื่องกับ สาวกของพระเจ้าโจ๊ก คุณเป็นพวกไม่นับถือพระเจ้าโจ๊กใช่ไหมผมรู้คุณถึงไม่ชนะ อ้าวรถเป็นไรวะ อ้าวรถเป็นไรวะ อู้ เวน ก็ ยังไงก็ ตอนแรกจบแล้วก็ขอจบตอนนี้เลยครับสวัสดีครับ